Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงจืดผักกาดนะคะ ส่วนผสมก็มีผักกาด แครอท ไชเท้า ต้นหอม ผักชี ไข่1 ฟอง กระเทียมเจียว พริกไทย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ไชเท้าเราปอกเปลือกแล้วเราก็ใช้ อุปกรณ์อันนี้นะคะ ขูดให้เป็นเส้นลวดลายสวยงาม แครอทก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหั่นไชเท้ากับแครอท เราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้สุกง่าย เสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่ง นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ แครอทก็ทำเหมือนกันค่ะ ผักกาดเราก็หั่นแบ่งครึ่งนะคะ เราก็หั่นท่อน น้ำเราก็ใส่พอประมาณนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไป เหลือต้นหอมกับ ผักชีเราจะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น ฝอยๆที่เราตัดที่เราขูดออกมาเราก็ใส่ไปด้วย อันนี้เราก็ใส่ลงต้มรอจนกระทั่งผักสุก แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะใส่ไข่ นี่ผักเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป อันนี้ไข่เดี๋ยวเราจะตีพอให้แตก เราก็โรยลงไปเลย พอใส่ไข่แล้วไข่เริ่มใกล้จะสุกเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว อันนี้ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน เดี๋ยวรอให้ไข่สุกอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมกับผักชีลงไป สุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ดับเตาแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่ชามแล้วโรยด้วยผักชีพริกไทยค่ะ อันนี้เราก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัก ใส่ชาม แล้วเราก็โรยพริกไทย ตามด้วยผักชี แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวโรยหน้า น่ารับประทานมากเลยค่ะ แกงจืดผักกาดเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ